มีแน่ สี่ บาท ภูมิธรรมเปิดแผนดันราคาสูง ช่วยเกษตรกรไร่มันสำปะหลังให้ยั่งยืนและถาวร หลังจากที่นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เข้าหารือผู้ประกอบการและเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังจังหวัดนครราชสีมาและรับฟังสถานการณ์ประเด็นปัญหาข้อเสนอแนะก่อนมอบกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานในกระทรวงพาณิชย์ลุยหกมาตรการช่วยเหลือตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำรวมทั้งการช่วยเพิ่มผลผลิตเชื้อแป้งการปรับปรุงดินเพาะปลูกและกำกับดูแลการซื้อขายรวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดมันสำปะหลังนายภูมิชัยเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เปิดเผยนะครับว่าผลประชุมหารือกับสมาคมมันสำปะหลังจังหวัดนครราชสีมาเพื่อรับทราบข้อมูลสถานการณ์ผลิตการตลาดทั้งในและต่างประเทศตลอดจนปัญหาและข้อเสนอแนะที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมมันสำปะหลังได้ถือโอกาสในการมาประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ที่จังหวัดนครราชสีมาจึงขอหารือเอกชนผู้ประกอบการมันสำปะหลังทั้งผู้แทนเกษตรกรนายกสมาคมผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อรับฟังสถานการณ์ประเด็นปัญหาข้อเสนอแนะเมื่อได้หารือกันแล้วได้รับข้อเสนอจากภาคเอกชนและมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและหน่วยงานในกระทรวงพาณิชย์ที่กำกับดูแลในเรื่องของมันสำปะหลังเตรียมแผนรองรับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำถึงปลายน้ำรวมทั้งหมดหกมาตรการนะครับโดยทั้งหกมาตรการได้แก่ต้นน้ำมีสองมาตรการก็คือหนึ่งมอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หามาตรการที่เหมาะสมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีผลผลิตและปริมาณเชื้อแป้งสูงตลอดจนหามาตรการรักษาเสถียรภาพราคามันสำปะหลังเพื่อให้เกษตรกรขายหัวมันสดได้ในราคาที่เป็นธรรม สอง มอบกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ศึกษาความเป็นไปได้ในการทดลองการเพาะปลูกมันสำปะหลังด้วยวิธีการปรับปรุงดินด้วยสารแคลเซียมคาร์บอเนตในส่วนของกลางน้ำนะครับมีสองมาตรการคือหนึ่งให้หามาตรการกำกับดูแลการซื้อมันสำปะหลังที่เหมาะสมอย่างเช่นการขึ้นทะเบียนผู้รับซื้อผู้จำหน่ายต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังตลอดจนการพิจารณาปรับปรุงเงื่อนไขหลักเกณฑ์การรับซื้อหัวมันสดเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรพัฒนาคุณภาพเชื้อแป้งได้รับความเป็นธรรมในการซื้อขายและเพิ่มปริมาณการใช้มันสำปะหลังภายในประเทศโดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหารสัตว์และแอลกอฮอล์ สอง ให้กรมการค้าภายในพิจารณาแนวทางกำกับดูแลการรับซื้อมันสำปะหลังภายในประเทศที่เหมาะสมรวมทั้งศึกษาความเป็นไปได้ในการขึ้นทะเบียนผู้รับซื้อสินค้าเกษตรจากเกษตรกรนะครับในส่วนของปลายน้ำมีสองมาตรการก็คือหนึ่งมอบกระทรวงพาณิชย์จัดกิจกรรมส่งเสริมขยายตลาดมันสำปะหลังไปยังตลาดใหม่ที่มีศักยภาพเพื่อลดการพึ่งพาตลาดเพียงตลาดเดียวให้กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศผลักดันการเพิ่มปริมาณโควต้านำเข้าสินค้ามันสำปะหลังประเทศปลายทางโดยเฉพาะตลาดสหภาพยุโรปญี่ปุ่นเกาหลีใต้และอินเดีย สอง มอบกรมการค้าต่างประเทศจัดกิจกรรมนำคณะผู้ประกอบการเปิดตลาดใหม่ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังอย่างเช่นมันเส้นมันอัดเม็ดกากมันอัดเม็ดกิจกรรมโรดโชว์อีเวนต์โดยมุ่งเน้นกลุ่มตลาดอาหารสัตว์ในประเทศตะวันออกกลางอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียและหรือประเทศที่มีความต้องการใช้มันสำปะหลังเพื่อสร้างอำนาจต่อรองทางการค้าลดการพึ่งพาตลาดหลักเพียงตลาดเดียวตลอดจนเน้นรักษาตลาดเดิมในประเทศจีนโดยขยายฐานตลาดจากอุตสาหกรรมแอลกอฮอล์เป็นอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ในตลาดจีนตอนล่างซึ่งแบบแผนทั้งหมดที่ได้วางไว้ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำหากว่าทำได้ย่อมส่งผลดีต่อราคามันสำปะหลังให้มีราคาที่เพิ่มสูงได้อย่างสม่ำเสมอในอนาคตอันใกล้และยังถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีในขณะนี้เพราะผลผลิตและอุตสาหกรรมมันสำปะหลังจากประเทศเพื่อนบ้านคู่แข่งที่สำคัญและน่ากลัวอย่างเวียดนามยังไม่มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนความเชื่อมโยงระหว่างเกษตรกรกับโรงงานนั้นยังอ่อนแอ ซึ่งข่าวล่าสุดทางเวียดนามนะครับรองผู้อำนวยการกรมอารักขาพืชของเวียดนามได้ออกมากล่าวนะครับว่าโรคไวรัสใบด่างในมันสำปะหลังยังคงมีอยู่และส่งผลกระทบต่อผลผลิตเป็นจำนวนมากในขณะนี้นะครับโดยในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับพื้นที่มันสำปะหลังที่ติดเชื้อไวรัสใบด่างรวมทั้งสิ้น แปดสิบสามจุดเจ็ดสามสี่ เฮกตาร์พื้นที่ติดเชื้อรุนแรงอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้าห้า เฮกตาร์โดยในขณะนี้ทางเวียดนามนะครับได้ทำการควบคุมการแพร่กระจายของโรคด้วยพันธุ์ที่ติดเชื้อและการใช้พันธุ์ปลอดโรคและต้านทานโรคเป็นสองประเด็นที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันรองผู้อำนวยการกรมอารักขาพืชของเวียดนามได้กล่าวนะครับและล่าสุดนะครับทางเวียดนามได้มีการประชุมเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนของอุตสาหกรรมมันสำปะหลังของเวียดนามจนถึงปี สองพันสามสิบ รองผู้อำนวยการฝ่ายการผลิตพืชของเวียดนามได้กล่าวนะครับว่าบทบาทของมันสำปะหลังได้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจากการเป็นพืชอาหารพืชบรรเทาความยากจนมาเป็นพืชเสริมคุณค่าและเป็นพืชวัตถุดิบที่ใช้ในอุตสาหกรรมแปรรูปเชื้อเพลิงชีวภาพและมันสำปะหลังยังเป็นหนึ่งในพืชผลทางการเกษตรที่สำคัญของประเทศเวียดนามปัจจุบันเวียดนามเป็นผู้ส่งออกมันสำปะหลังรายใหญ่อันดับสองของโลกรองจากประเทศไทยโดยมียอดขายทะลุ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ซึ่งผลผลิตสูงถึง สิบเก้าถึงยี่สิบ ตันต่อเฮกตาร์ ผลผลิตมีหัวสดมากกว่า สิบ ล้านตัน ปัจจุบันประเทศมีการปลูกมันสำปะหลังมากกว่า สี่สิบ จังหวัด แต่อย่างไรก็ตาม การพัฒนาอุตสาหกรรมมันสำปะหลังในปัจจุบันยังคงไม่ยั่งยืน และความเชื่อมโยงระหว่างเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในเวียดนามกับโรงงานแปรรูปยังคงอ่อนแอ การพัฒนาอุตสาหกรรมมันสำปะหลังของเวียดนามยังคงไม่ยั่งยืน ในส่วนของการพัฒนาอุตสาหกรรมมันสำปะหลังของเวียดนามยังคงไม่ยั่งยืน สหกรณ์การผลิตมันสำปะหลังยังคงมีข้อจำกัดหลายประการ โรคไวรัสใบด่างในมันสำปะหลังได้เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก และการปลูกมันสำปะหลังอย่างกว้างขวางทำให้มีผลผลิตตกต่ำ มลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมในการแปรรูปแป้งมันสำปะหลังยังคงเป็นปัญหาที่ยากจะแก้ไข ในส่วนของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและพัฒนาชนบทของเวียดนามก็ได้กล่าวนะครับว่ามันสำปะหลังเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ การเกษตรและชนบท ตลอดจนพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในเวียดนาม มันสำปะหลังไม่ใช่พืชบรรเทาความยากจนดังที่คิดไว้ก่อนหน้านี้ แต่ได้พัฒนาเป็นพืชมูลค่าหลายมูลค่า โดยมีประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจสูง โดยมูลค่าการส่งออกยังคงมีเสถียรภาพมากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและพัฒนาชนบทของเวียดนามยังได้กล่าวอีกครับว่า พื้นที่ในการพัฒนาพื้นที่มันสำปะหลังมีไม่มากนัก ปัญหาหนึ่งที่ต้องแก้ไขก็คือการเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังต่อหน่วยพื้นที่ นอกจากนี้ในแต่ละปีเวียดนามยังคงต้องนำเข้ามันสำปะหลังทุกชนิดเกือบ ห้า ล้านตันสำหรับโรงงานอาหารสัตว์และโรงงานมันสำปะหลัง ดังนั้นจึงเล็งเห็นนะครับว่าการลดการนำเข้าและเพิ่มการใช้วัตถุดิบในประเทศ จึงเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาการผลิตมันสำปะหลังในเวียดนาม และก็เป็นครั้งแรกที่กระทรวงเกษตรและพัฒนาชนบทได้ออกโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมมันสำปะหลังอย่างยั่งยืน จนถึงปี สองพันสามสิบ โดยมีวิสัยทัศน์ถึงปี สองพันห้าสิบ จุดประสงค์หลักของโครงการไม่ใช่การเพิ่มพื้นที่ แต่มุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต การกระจายผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากมันสำปะหลังการขยายตลาดส่งออก การจัดการการผลิตที่ยั่งยืน และจุดสำคัญที่สุดคือเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังของเวียดนาม จะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นมั่นคงกับพืชเศรษฐกิจชนิดนี้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและพัฒนาชนบทของเวียดนามกล่าว และล่าสุดในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสำนักงานศุลกากรทั่วไปแห่งเวียดนาม รายงานนะครับว่าการส่งออกมันสำปะหลังของเวียดนามมีการเติบโตสูงสุดทั้งปริมาณและมูลค่าเมื่อเทียบเดือนต่อเดือน รายงานระบุนะครับว่าการส่งออกมันสำปะหลังของเวียดนามช่วงเดือนมกราคมจนถึงกุมภาพันธ์มีปริมาณเพิ่มขึ้นร้อยละ สามร้อยหกสิบเก้าจุดหก และมูลค่าเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สามร้อยสี่สิบจุดแปด เมื่อเทียบเดือนต่อเดือน เวียดนามส่งออกมันสำปะหลัง เจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบแปด ซึ่งทำรายได้ สิบเก้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐราวประมาณ เจ็ดร้อยสิบหก ล้านบาทในเดือนมกราคม โดยมีจีนที่ยังคงเป็นผู้นำเข้ามันสำปะหลังรายใหญ่ที่สุดของเวียดนาม อันหนึ่งนะครับ เวียดนามส่งออกมันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องสู่จีนประมาณ สี่แสนหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ตัน ซึ่งทำรายได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆประมาณ หกจุดห้าแปด พันล้านบาท โดยมีปริมาณเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบแปด และมูลค่าเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สามสิบแปด เมื่อเทียบกันเดือนต่อเดือน ปัจจุบันเวียดนามส่งออกมันสำปะหลังเป็นอันดับสองของโลกรองจากไทย โดยมีการคาดการณ์นะครับว่าการส่งออกมันสำปะหลังจะสร้างรายได้แก่เวียดนามอยู่ที่ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ เจ็ดจุดสอง หมื่นล้านบาท ในปี สองพันยี่สิบแปด และ สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว เก้าหมื่น ล้านบาท ในปี สองพันห้าสิบ ครับถ้าหากว่าแบบแผนตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำของมันสำปะหลังในไทย สามารถทำได้อย่างที่นายภูมิธรรมเวชยชัยได้ตั้งไว้ ก็นับว่าเป็นโอกาสและแนวทางที่ดีในอนาคตของราคาของมันสำปะหลังของไทย ว่าจะมีโอกาสได้เริ่มต้นที่ สี่ บาทต่อกิโลกรัม และยังเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้ไทยได้ยึดครองมือหนึ่งในตลาดจีนอย่างเหนียวแน่นต่อไป ในช่วงที่คู่แข่งสำคัญจากเวียดนามกำลังเริ่มประสบปัญหาต่างๆมากมายอยู่ในขณะนี้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตองแปด ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ